เรามาลองให้คอมพิวเตอร์มันทำคอดูแล้วกันนะฮะ อ๋อมันคนละคอกันฮะ คอในคอมพิวเตอร์แหมเล่นมุกแหมสนุกอยู่คนเดียวเลย <laughs> แหมแบบมันดีดอะคือนอนน้อยแล้วก็จะเป็นแบบเนี้ยเข้าใจปะ Hello, my name is Tackle. I'm the Denku Minecraft. <laughs> สงสัยจะผิดภาษาขอโทษเอาใหม่เอาใหม่ฮัลโหลสวัสดีครับกลับมาอีกครั้งสำหรับ Minecraft อีกรอบหนึ่งนะครับผมแท็กก็เดี๋ยวคลิปนี้ฮะเราจะมาเล่นซีรีส์โลกนี้มีแต่ผึ้งกันต่อนั่นเองฮะคลิปนี้ทำอะไรฮะเดี๋ยวในคลิปนี้ฮะเราจะมาทำระบบคราฟของอัตโนมัติกันโอเคป่ะฮะเมื่อต้นคลิปที่ผ่านมาเมื่อกี้ไม่ต้องสงสัยฮะผมพูดอะไรผมพูดไปว่า ผมพูดไปอย่างนี้ฮะผมพูดว่า Hello my name is Tackle I'm playing Minecraft นะฮะเมื่อกี้ผมพูดไปว่าลักษณะคล้ายอย่างนี้โอเคป่ะแต่ว่ามันเป็นสำเนียงญี่ปุ่นวิบัติไม่ใช่ดิฮะสำเนียงอังกฤษเวอร์ชันญี่ปุ่นอย่างนี้ดีกว่านะฮะเรียกวิบัติมันดูโหดร้ายไปฮะก็คืออโดใช่ไหมฮะ My name is Tackle I'm the Denku Minecraft นั่นแหละฮะ Minecraft ในสำเนียงญี่ปุ่นก็คือ Minecraft นะฮะส่วน playing ก็คือ ตะเลงกุนะฮะมันเป็นสำเนียงญี่ปุ่นอ่ะก็เหมือนแบบคนไทยก็แบบ paying อะไรอย่างงี้ใช่ไหมถ้าสำเนียงอังกฤษแบบถูกต้องก็แบบ playing อะไรอย่างเงี้ยฮะคนไทย Minecraft ภาษาอังกฤษ Minecraft เราก็ว่ากันไปนะโอเคฮะเรามาทำกันต่อเลยแล้วกันฮะอันนี้ฮะเราจะมาทำ แหมเปิดคลิปได้แบบมีสาระมากเดี๋ยวในคลิปนี้ฮะเรามาทำระบบคราฟของอัตโนมัติแล้วกันฮะเพราะว่าอนาคตเนี่ยฮะเราอยากจะคราฟของอะไรบางสิ่งบางอย่างเยอะๆเข้าใจไหมฮะแต่ว่าของบางอย่างเนี่ยมันคราฟยากเหลือเกินเงี้ยฮะแล้วเรามานั่งคราฟเองอ่ะก็รู้ๆอยู่เนาะเราเป็นคนที่แบบเป็นไงขี้เกียจถูกต้องไหมฮะดังนั้นฮะเรามาทำระบบคราฟของอัตโนมัติดีกว่าอันดับแรกฮะเราอยากทำระบบคราฟของอัตโนมัติเนี่ยเราจะต้องใช้สิ่งที่เรียกว่า crafter ฮะ C R A F T E R นะฮะ crafter <laughs> ไม่ใช่แล้วนะเรามาทำ crafter นะฮะซึ่ง crafter ทำก็แบบนี้แล้วก็แบบขาดอะไรกันเนี่ยเห็นว่าผมขี้เกียจเนี่ยคือเราจะอนาคตนะเราจะให้มันมาคราฟพวก advanced processor อะไรพวกนี้เองอ่ะคือก็ตามที่ผมบอกไปนั่นแหละผมขี้เกียจนะฮะโอเคฮะเราทำยังไงนะมันต้องการ advanced processor เอ้ย ทำไงอีกนะก็คือต้องใช้ไอ้เจ้าบ้านนี้ก็คือต้องใช้ diamond กับอย่างนี้โอเคฮะทำมาชุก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 โอเคแล้วก็อะไรอีกฮะเราต้องใช้ print silicon อย่างนี้นะฮะเอาซิลิคอนไว้ข้างล่างแบบนี้แล้วก็ไอ้นี่แบบนี้โอเคครับรอสักครู่ฮะติ๊กตอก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 ให้มันใส่ของอัตโนมัตินิดนึงฟึบนะฮะหวังว่ามันน่าจะใส่ของให้เราอัตโนมัติคือผมขี้เกียจมานั่งทำแบบนี้มากเลยมันขี้เกียจเข้าใจป่ะฮะจะเล่นแล้วยังขี้เกียจอีกนะฮะคิดสภาพดิคนแบบนี้มีที่ไหนใช่ไหมฮะโอเคฮะแบบนี้แล้วก็ ยังไงนะ สุดครับยากเย็นเหลือเกินเนี่ยโอเคฮะแล้วก็ใส่ print silicon ข้างล่างแบบนี้น่าแหละฮะโอเคฮะขออนุญาตทำ item ตรงนี้แป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราจะกลับมากันอีกรอบหนึ่งเพื่อเป็นการประหยัดเวลาดีนิ้วฮะ โอเคฮะทำตัวครับแวบแวบปึ๊บเสร็จเรียบร้อยโอเคฮะระบบครับของอัตโนมัติฮะดังนั้นฮะคลิปนี้ครับน่าจะได้เวลาสมควรแล้วเดี๋ยวก่อนสิใจเย็นยังเพิ่งจบแหมเพิ่งเริ่มคลิปเองฮะตัว crafter เนี่ยฮะเดี๋ยวเราจะต้องทำมาประมาณหลายๆอันหน่อยแล้วกันนะฮะทำมาสักประมาณชิวๆนะฮะทำมา3อันพอไหม โอเคฮะของของเราหมดเรียบร้อยงั้นก็ทำแค่นี้ก่อนแล้วกันนะฮะคือขี้เกียจมากเลยโอเคฮะขออนุญาตเอามาแปะไว้แถวๆไหนดีฮะขออนุญาตชั่วคราวนะฮะเอามาแปะไว้ตรงนี้ก่อนยังไงดีแบบนี้ชวับชวับชวับนะฮะแต่ว่าตัวนี้เห็นป่ะฮะมันยังไม่มีไฟต่อสายให้มันฮะก็คือเอา cable นะฮะ cable เรามี cable พอดีเลยโอเคก็ต่อวักวักวักแบบนี้เห็นป่ะฮะมีไฟเรียบร้อยเยี่ยมหลังจากนั้นฮะตอนนี้ฮะมันคือเครื่อง craft อัตโนมัติใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้เนี่ยฮะมันยังไม่มีความรู้เกี่ยวกับการ craft อะไรเลยฮะเราจะต้องเติมความรู้ให้มันก่อนฮะซึ่งวิธีการเติมความรู้เนี่ยฮะเราจะต้องใช้สิ่งที่เรียกว่าเราต้องทำตัวเก็บข้อมูลความรู้ของมันก่อนฮะสิ่งนั้นมันเรียกว่า pattern นะฮะนี่สิ่งนี้ฮะ pattern โอเคซึ่งวิธีการทำ pattern ฮะก็สามารถทำได้โดยลักษณะคล้ายอย่างนี้ครับชอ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 บว้ายของหมดอีกแล้วนะฮะเอาของมาหน่อยฮะเอากระจกออกมาปิ้ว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 กระจกหมดแล้วโอ้ยแป๊บหนึ่งนะฮะกระจกผึ้งกระจกอยู่ไหนอะผมก็ลืมไปแล้วผึ้งกระจกอยู่ไหนอะผึ้งกระจกอะเอาอยู่นี่ใช่ไหมนี่ผึ้งกระจกป่ะ โอเคฮะเอากระจกออกมาเยอะๆเลยจับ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 เราต้องการกระจกเยอะมากฮะเอาใส่เข้ามาอย่างนี้เลยฮะปึ้งแม่นดูดิฟินขนาดไหนดูดูดูปั๊มกระจกบึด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 อย่างรวดเร็วเลยอะชอบชอบนี่ได้กระจกมาเรียบร้อยฮะเห็นป่ะฮะมันช่างง่ายเหลือเกินเนี่ยเวลาเราเล่นกับผึ้งมันก็แบบมีความสุขดีนะฮะโอเคฮะเราต้องการแผ่น pattern เยอะๆเลยฮะเยอะขนาดไหนก็บุช18 อันพอไหม quartz enriched หมดรอแป๊บหนึ่งฮะ quartz enriched หมดไม่เป็นไรเรามีแล้วเนี่ยฮะเราสั่งให้มันปั๊มจากผึ้งไปแล้วนี่ฮะสิ่งนี้เลย <laughs> เอาหมดอีกแล้ว เราปั๊มแล้วฮะรอแป๊บหนึ่งฮะนี่ item มันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงไหน quartz enriched ไอ้นี่ โอเคฮะเอาออกมาเยอะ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 เลยโอเค เอาใส่เข้าไปอย่างนี้ฮะทำ pattern มาเยอะขนาดไหนฮะคำตอบก็คือให้มันเต็มช่องเนี่ยคือเนี่ยมีกี่ช่องอะนับดิ1 2 3 4 5 6 7 8 9 1 ตัวเนี่ยฮะเนี่ยไอ้เจ้า crafter 1อันเนี่ยสามารถ craft ได้ 9 อย่างโอเคป่ะฮะซึ่งเราก็ท่องสูตรคูณไปฮะท่องมาตั้งแต่ประถมแล้วนะฮะ9 1 9 9 2 18 9 3 20 21 ไม่ใช่ 9 3 27 นะฮะ9 3 27 ดังนั้นฮะเราต้องมี pattern ทั้งหมด 27 ฮะติดติดติดนะฮะคือทำเกินก็ได้เพราะว่าอนาคตเนี่ยเราจะมีสูตร craft เยอะมากๆนะฮะโอเค แล้วตอนนี้เนี่ยฮะเรามีแผ่นเก็บข้อมูลสูตร craft แล้วใช่ไหมแต่ว่าเรายังไม่ได้บรรจุข้อมูลเลยนะฮะคือเราจะแบบเอ้ยมัน craft อะไรมันก็ไม่รู้ใช่ไหมฮะเราต้องมาทำตัวสิ่งที่เรียกว่าอะไรนะ แป๊บหนึ่งนะRefine แป๊บหนึ่งนะฮะ pattern สิ่งนี้ป่ะฮะสิ่งนี้ใช่ใช่ใช่มันเรียกว่า pattern grid นะฮะไอ้เจ้า pattern grid เนี่ยมันสามารถไอ้ยา ดูสูตร craft มันสิฮะขี้เกียจขี้เกียจขี้เกียจอีกแล้วโอเคฮะสูตร craft เรามีไหมเนี่ยมันต้องทำไอ้เจ้า grid เนี่ยโอ้โหแล้วมันก็ขาด machine casing เนี่ยแล้วมันก็ขาดแผ่นนี้โอ้ย มาเอาแผ่นอันนี้มานะฮะโอเคฮะเอามาแล้วก็ถุยไปถุยเอดอืดตุ่ม เอดตุ่ม เอดตุ่ม รอไปฮะเพื่อเป็นการประหยัดเวลาเหมือนเดิมดีดนิ้วฮะ โอเคฮะต่อไปฮะเราจะต้องใช้ไอ้เจ้าโต๊ะ basic crafting จำได้ไหมฮะงั้นเราเนี่ยเราไม่สามารถใช้คอมพิวเตอร์ในการ craft ได้คือมันเป็นสูตร craft ที่มันไม่ธรรมดานะฮะแล้วผมก็ขี้เกียจอีกแล้วแป๊บหนึ่งนะเอาไอ้นี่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 โอเคฮะเอาของออกมาก่อนฮะบิวแล้วก็บิว แล้วก็บิวมาที่โต๊ะ craft ที่ไม่ธรรมดานะฮะเป็นโต๊ะ craft ที่ผมเบื่อเบื่อเหลือเกินฮะที่ต้องมานั่ง craft เองอย่างเงี้ยฮะแล้วก็ยังไงนะเงี้ยวเงี้ยวเงี้ยวแล้วก็บิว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 โอเคกว่าจะได้เนาะของแต่ละอย่างแล้วก็ทำ grid แบบนี้อึดชึบขาดอะไรอีกอะฮะ ฮะแล้วทำไมเราทำไม่ได้อะ ฮัลโหลหรือว่าเราต้องใช้ตัว craft ธรรมดา เอาอีกแล้ว เกมของเราเนี่ยมันก็พาเราลำบากเหลือเกิน ใช้ตัว craft ธรรมดานะฮะเป็นคอมพิวเตอร์ที่ไม่มีประโยชน์เอาซะเลย เนี่ย แค่นี้เห็นตามันก็ได้แล้วปะโถเอ้ยตูดหมึกเออนะฮะอ่ะใส่นี่เข้าไปฮะแล้วก็ทำ ไอ้นี่ โอเคได้เรียบร้อยครับ pattern creation นะฮะเอามาแปะไว้ตรง ขอฝากไว้ตรงนี้ฮะฝากไว้ตรงนี้ชั่วคราวโอเคป่ะฮะมาดูวิธีมันสักนิดหนึ่งสิ ใช้ยังไงนะ โอเคลองดูแล้วกันฮะสมมุตินะฮะผมอยากจะให้มัน craft stick คือจริงๆ stick เรามีเต็มบ้านเต็มเมืองนั่นแหละฮะแต่แค่แบบยกตัวอย่างเฉยๆนะ สมมุติเราอยากให้มัน craft stick ใช่ไหมฮะ เราก็จะต้องมาพิมพ์ไปว่า stick แบบนี้ฮะด้านขวานะฮะพิมพ์ไปว่า stick กดอย่างนี้กดเครื่องหมายบวกปิ้วนะฮะหลังจากนี้เราก็ใส่แผ่น pattern เข้าไปอย่างนี้กดปุ่มปื๊ดได้เรียบร้อยฮะแค่นี้แหละฮะนี่คือวิธีการ craft stick ฮะเนี่ยเห็นป่ะฮะมันก็จะบอกอยู่ว่าแบบวิธีการ craft stick นะอะไรเงี้ยฮะเราก็ใส่เข้าไปใน นี้ได้เลยแค่นี้แหละฮะมันก็จะ craft stick ให้เราได้คือตอนเนี้ยเรายังมี stick อยู่ใช่ไหมฮะ stick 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 นี่ฮะเรามี stick อยู่เอา stick ออกมาให้หมดก่อน เห็นป่ะฮะแล้วตอนนี้พอ stick ของเราหมดเรียบร้อยมันก็จะเขียนคำว่า craft ก็คือสามารถ craft ให้เราได้นั่นเองจิ้มไป แล้วเราอยากได้ stick กี่อันเราก็กดกดกดไปแบบนี้สมมุติผมอยากได้ stick แค่แบบอันเดียวแล้วกันนะฮะเพราะว่าแบบมีเต็มบ้านเต็มเมืองแล้วกด start ไปเลยฮะ start โต อ่ะแล้วก็กด start ปิ้ว มันก็จะ craft ให้เราเห็นป่ะเรียบร้อยโอ้โหง่ายเหลือเกินตบมือ ยังไม่จบคลิปเพียงเท่านี้ฮะคืออันเนี้ยมันคือการ craft ของธรรมดาใช่ไหมแต่ว่าเราต้องการให้มัน craft ของที่มันไม่ธรรมดาฮะนั่นก็คือไอ้เจ้าเครื่องเนี่ยไอ้เนี่ยมันเรียกว่าอะไรนะ Inscriber เนี่ยฮะไอ้เจ้าเครื่องนี้เนี่ยฮะมันจะค่อนข้างวุ่นวายนิดนึงคือเราเข้าใจไหมผมขี้เกียจมานั่งทำไอ้เจ้าแบบเนี่ยไอ้เนี่ยไอ้ processor พวกเนี้ยฮะคือมันเป็นอะไรที่แบบน่าเบื่อคือมันต้องแบบทำทีละอันทีละอันมันเสียเวลาชีวิตนะฮะดังนั้นฮะเราขโมยเครื่องนี้ออกมานะขโมยออกมาขโมยมาปิ้ว แล้วก็เอามาไว้ ข้างหน้าตรงนี้ได้เลยฮะเอาไอ้นี่ออกมาก่อนโอเคฮะเอาวางไว้แบบนี้คือเข้าใจไหมไอ้เจ้าตัว crafter ตรงนี้เนี่ยฮะมันสามารถควบคุมไอ้เจ้าเครื่องอันนี้ได้ โอเค แล้วเราจะให้ไฟฟ้ามันยังไงเนี่ย แป๊บหนึ่งนะขอเวลาแป๊บหนึ่งเราจะจ่ายไฟให้มันยังไงดีฮะไอ้ยาจ่ายไฟยังไงอ่ะไปทำอุปกรณ์ไฟฟ้าให้มันสักนิดนึงนะฮะ มีไหมตัว power ender power มันชื่อว่าอะไรนะ power at power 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 CELL energy cell โอเคครับแป๊บหนึ่งฮะ item power power เราจะทำทำไมฮะเราก็ต่อสายไฟไปดิปะโถเอ้ยโอเคฮะขอเก็บ stick พวกนี้นิดหนึ่งทำสายไฟเข้าไปฮะ เคเบิล นี่ฮะ energy cable ก็ต่อไฟไปดิแหมเป็นไงแล้วบุคคลฉลาด2020ป่ะฮะ นี่ปีอะไรเนี่ยนี่ปี2021แล้วนี่หว่า <laughs> ผมยังอยู่กับประวัติศาสตร์อยู่เลยเนี่ยโอเคฮะต่อท่อมาอย่างนี้นะต่อมา แล้วก็แวะตรงนี้นิดนึงวาบวาบเรียบร้อยแค่นี้แหละฮะมันก็จะแบบมีไฟฟ้า ฮะใช่ไหมมีไฟมันต้องใช้ไฟฟ้าปะ มันต้องใช้ดิเรามาลองให้คอมพิวเตอร์มันทำคอดูแล้วกันนะฮะ อ๋อมันคนละคอกันฮะคอในคอมพิวเตอร์แหมเล่นมุกแหมสนุกอยู่คนเดียวเลย <laughs> แหมแบบมันดีดอะคือนอนน้อยแล้วก็จะเป็นแบบเนี้ยเข้าใจปะเราจะทำอะไรนะฮะอย่าบอกแล้วอย่าชวนคุยเนี่ยอ๋อเราจะทำคอ ขี้ลืมแล้วตอนนี้เริ่มแก่แล้วเนี่ยเดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งผมก็จะอายุ26แล้วอะไม่ <laughs> ทำไมแก่เร็วจังเลย ยังไม่อยากแก่เลยโอเคกลับมาเรื่องของเรากันต่อฮะเราอยากให้มันทำคอคอมพิวเตอร์อัตโนมัติถูกต้องไหมฮะเนี่ยสมมตินะเราอยากให้มันทำไอ้บ้านี้เนี่ยมันต้องทำ print silicon ก่อนโอเคฮะเราสั่งไม่ใช่สั่งดิเราสอนให้มันทำ print silicon ก่อนละกันอ่าฮะทำได้ไหมอ่ะมันต้องทำให้เราได้ดิ มันจะทำได้ไหมเนี่ย <laughs> จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่าจะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่า แต่ผมว่าไอ้เจ้า print silicon นี่มันต้องใช้ไอ้เจ้าแผ่นนี้ใช่ไหมขออนุญาตขโมยมาอีกสักเครื่องนึงแล้วกันนะฮะปิ้วนะฮะขโมยมาก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันขโมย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 แต่ ใส่ของที่เกี่ยวข้องเข้าไปฮะแวบแวบแวบใส่ไปก่อนเก็บขยะไปก่อนโอเคฮะมาสอนดูซิว่ามันจะทำยังไงเราต้องการให้มันทำปริ้นซิลิคอนใช่ไหมฮะวิธีการทำก็คือแบบนี้กดเข้าไปฮะนี่เห็นป่ะฮะก็เหมือนแบบสูตร craft แบบนี้แล้วก็ได้อย่างนี้นี่เอาออกมาเลยโอเค แล้วก็ตามด้วยสูตร craft แบบนี้ฮะก็กดฟืบฟืบโอเค เห็นป่ะฮะมันง่ายเหลือเกินฮะแล้วก็ตามด้วยไอ้เจ้าแผ่นสีแดงแบบนี้แวบแวบแวบโอเคมีอะไรอีกอะไรอีกbasic processor แวบแวบโอเคมีอะไรอีกอ่ะไอ้เจ้าสีทองนี้แวบแวบโอเค แล้วก็ไอ้เจ้าบ้านี้แวบแวบโอเค อ่ะลองใส่สูตรเข้าไปดูสิฮะว่ามันจะได้ไหมแวบช่องเหลือ3ช่องอ่ะใช้ให้ครบฮะไอ้เจ้านี่ไอ้เจ้านี่ฟึบโอ้ยผิดอัน กดอย่างนี้อย่างนี้โอเค ได้แล้วอ่ะสีทองสีทองแวบตึ๊บสีทองอ่ะสีนี้แวบแวบสี diamond อ่ะฮะอ่ะใส่เข้าไปครับแวบโอเคลองดูนะฮะเราสามารถสั่งมันได้ไหมเมื่อกี้เราสอนให้มันทำไอ้เจ้าคอนี้ไปใช่ไหมฮะลองดูซิถ้าเกิดเราจะให้มัน craft อัตโนมัติลองดูดิมันจะได้ไหมจิ้มแบบนี้กดสตาร์ทชึบ กดสตาร์ทชึบ มันทำให้เรา มันไม่ทำให้เรา มันไม่ทำให้เราว่ารู้สึกมันจะค้างฮะแล้วตอนนี้คือมันแบบเราสั่งให้มันค้างไปอยู่ใช่ป่ะฮะแล้วตอนนี้มันก็ค้างไปแล้ว ตอนนี้มันทำถึงขั้นไหนแล้วฮะเราต้องทำตัวเช็คซะหน่อยละมันมีวิธีเช็คอยู่ฮะว่าแบบตอนเนี้ยมันค้าไปถึงไหนแล้วฮะเราจะต้องใช้ item ที่เรียกว่า crafting monitor แล้วตอนนี้ ฮ่าชิวจามไม่เฉยนะผมไม่ได้ออกจากบ้านยังไม่ได้เป็นโควิดใจเย็นๆอย่าแซวชีวิตนี้ก็อยู่แต่บ้านแหละไม่ได้ไปไหนก็นะฮะสั่งอาหารสำเร็จรูปเอาโอเคฮะเราก็ต้องมานั่งทำไอ้เจ้านี่อีกแล้ว
ขี้เกียจมากเลยเนี่ย มันจะคราฟได้แต่ละอย่างเนี่ยเสียเวลาทำไอ้เจ้านี่มากเลยเนี่ยตูดหมึกเนี่ย
โอเค crafting monitor ปึ๊ดปึ๊ดโอเคอะเราก็แปะไปแบบนี้ฮะแปะไปเลยฮะปิ้วเพื่อดูว่าตอนนี้ฮะมัน craft อะไรอยู่และนี่ไงเห็นป่ะฮะ machine doesn't accept item เอาอีกแล้วคือตอนเนี้ยมันก็เขียนอยู่ว่าแบบเอาแล้วฮะมีปัญหาว่าไอ้เจ้าเครื่องอันนี้เนี่ยฮะมันไม่ยอมรับ item แล้ว เราจะทำไงกับมันดีมันไม่ยอมรับ item รู้สึกไอ้เครื่องนี้เนี่ยฮะมันจะมีปัญหาเกี่ยวกับการทำอัตโนมัตินิดนึงฮะดังนั้นเราก็อัตโนมือไปก่อนแล้วกันฮะเราอัตโนมัติเท่าที่อัตโนมัติได้แล้วกันฮะงั้นเดี๋ยวเรามาทำตัวเก็บข้อมูลตรงนี้เพิ่มเติมหน่อยแล้วกันฮะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยฮะเห็นป่ะฮะมันจะเต็มอยู่แล้วฮะดังนั้นฮะมาทำที่เก็บข้อมูลเพิ่มเติมหน่อยแล้วกัน ที่เก็บข้อมูลก็คือที่เก็บ item นั่นแหละฮะ เอา refine storage นี่ฮะเราจะต้องทำตัว storage box ตรงนี้โอเคป่ะฮะเราจะต้องทำขั้นไหนดีอะฮะเอาแบบขั้น64ก็น่าสนใจเหมือนกันเนาะใช่ปะแต่การที่เราจะทำขั้นสูงๆเนี่ยเห็นป่ะฮะมันก็จะต้องใช้แบบขั้นต่ำๆลงมาด้วยฮะเนี่ยเห็นป่ะมันต้องทำ 16K เห็นป่ะฮะแล้วก็ต้องทำ 4K ต้องทำไอ้นี่อย่างเงี้ยฮะแล้วก็ต้องทำอย่างนี้โอ้โหอันนี้ก็รู้สึกจะลำบากนิดนึงฮะแต่ไม่เป็นไรฮะเราทำให้มันอัตโนมัติได้อัตโนมัติได้หรือเปล่าไม่รู้อะแต่ว่าลองดูฮะนี่เครื่องนี้ผู้นี้นี่เองเครื่องนี้ตึ๊บถุยเครื่องนี้หวังว่ามันน่าจะอัตโนมัติให้เราได้แหละมั้งนะฮะต้องลองดูนะฮะเครื่องยิ้มแฉ่งเลยเย้ <laughs> มันเหมือนหน้ายิ้มเหมือนกันนะเห็นป่ะตรงนี้เป็นหน้าตาใช่ไหมลูกตาตึ้งๆแล้วก็ยิ้มเย้ผมนี่ก็ไร้สาระเหลือเกินนะฮะอ่ะมาทำแบบนี้ฮะมันต้องการไอ้นี่เห็นป่ะฮะมันต้องใช้น้ำผึ้งอย่างนี้โอเคฮะเราก็ มาที่เครื่องนี้ กดบวกปิ้วมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้ฮะแฟวแฟวโอเคลองดูนะฮะว่ามันจะอัตโนมัติให้เราได้ไหมก็เอาไอ้นี่ใส่เข้าไปแบบนี้โอเคแล้วตอนนี้เนี่ยเห็นป่ะฮะตรงเนี้ยมันจะต้องใส่สิ่งที่เรียกว่าน้ำผึ้งฮะเรามีน้ำผึ้งอยู่แล้วนี่ไงฮะน้ำผึ้งเรามีเท่าไหร่ครับ 4,000 กว่าถังใช่ไหมฮะทุบออกมาเลยอ่าฮะคือน้ำผึ้งมันก็ได้จากไอ้เจ้าเครื่องอันนี้นั่นแหละฮะเอาใส่ไว้ตรงไหนดีฮะฝากไว้ตรงไหนดีชั่วคราวนะฮะวึบแบบนี้แล้วก็ คือเราจะต้องต่อท่อเข้าไปอ่ะเนี่ยฮะแบบนี้แล้วก็ต่อแบบนี้อันนี้คือมีน้ำผึ้งอยู่ข้างในเห็นป่ะฮะมีเยอะมากแล้วก็เอาน้ำผึ้งใส่เข้าไปแบบนี้น้ำผึ้งเข้ามาแล้วอ่าฮะ ลองดูดิฮะว่ามันจะคราฟอันนี้ให้เราอัตโนมัติได้ไหมเนี่ยไอ้เจ้า 1K เนี่ยฮะปึ๊บลองดูนะฮะว่ามันจะทำได้ไหมกดสตาร์ทจิ้วแล้วก็ขาดน้ำผึ้ง คือน้ำผึ้งเข้าใจไหมคือเราเติมให้มันแบบอยู่แล้วอย่างเงี้ยฮะทำไงดีอะเราต้องเติมน้ำผึ้งให้มันด้วยเหรอ โอ้เราจะเติมน้ำผึ้งให้มันยังไงดีเนี่ยสิ หรือทำแบบนี้ฮะ ทุบไอ้นี่ออกไปทุบออกไปเราจะต้องเอาน้ำผึ้งเนี่ยฮะต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์มันต่อได้ฮะวางไว้ใกล้ๆแบบนี้ป๊อกชั่วคราวโอเคป่ะฮะแล้วมันจะมีสิ่งที่เรียกว่า external storage ฮะลองดูสิฮะว่ามันจะสามารถแบบเชื่อมต่อกับไอ้เจ้าน้ำผึ้งของเราได้หรือเปล่านะฮะลองดูทำแบบนี้ ฮะลองดูสิฮะว่ามันจะได้ไหมฮะแบบนี้มันจะเชื่อมได้ไหมอะเชื่อมได้ดิ ได้ไหมอะฮัลโหลแบบนี้โอเคครับน่าจะได้แหละมั้งได้ไหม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 เชื่อมเป็นชนิดของเหลว โอเคครับลองดูน่าจะได้แหละอ่ะ 1K อ่ะขอคราฟหน่อยเร็ววับไอ้น้ำผึ้งมาแล้ว <laughs> อ่ะลองดูดิว่ามันจะเข้าไปไหมตึ๊บ เหม็นเข้าเลย มันว่าไงฮะ ไม่ยอมรับ item อีกและไม่ยอมรับอีกและเป็นคนอย่างเงี้ยเนาะเป็นคนที่ไม่ยอมรับอะไรเลย <laughs> เอาไงดีอะต้องล็อกเหรออ่ะล็อกล็อกหรือเราต้องกำหนดแบบนี้แล้วก็บิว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 แบบนี้ แล้วก็แบบนี้ ฮะแล้วเรากดล็อกไปเลยฮะฟับไหนดูสิฮะมันจะได้ไหมติ๊กตอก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 ไหนตึ๊บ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 เฮ้ยมันต่อแล้วเห็นป่ะฮะตอนแรกมันบอกว่าไม่ยอมรับ item ตอนนี้มันรับ item เรียบร้อยแล้ว <laughs> และปัญหาต่อไปก็คือ item มันค้างคาอยู่ตรงนี้มันไม่ยอมกลับเข้าไปในระบบใช่ไหมฮะดังนั้นเราจะต้องสั่งให้มันดูดกลับเข้าไปในระบบโดยการใช้ importer ปะ มั้งฮะเราจะต้องทำตัว importer แบบนี้อ่ะลองดู import กลับเข้าไปในระบบแบบนี้ ไม่ใช่ฮะแบบนี้แล้วก็ดูดเข้าไปเนี่ยต่อสายกลับเข้าไปแบบนี้อ่าฮะนี่ไง item เข้าไปเรียบร้อยแล้วตึ๊บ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 โอ้ อัตโนมัติได้แล้ว โอเค ขออีกนิดหนึ่งลองดูนะ อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งนะ ลองสั่งอีกรอบหนึ่งนะแวบนะฮะ กดสตาร์ทจึ๊บ ขาด redstone คือมันก็ดีอะเวลามันขาดของอะไรมันก็จะบอกเราใส่ redstone เข้าไปฮะ กด craft อีกรอบหนึ่ง start start แล้วตอนนี้มันก็กำลัง craft อัตโนมัติให้เราแล้วดูดิ
น่าตื่นเต้น
สรุปแล้วเราจะต้องมาล็อกลักษณะคล้ายอย่างนี้ฮะ เวลาเราตั้งให้มัน craft ของอัตโนมัติเนี่ยฮะแต่ละอย่างเนี่ยเห็นป่ะฮะมันใช้เวลาค่อนข้างยาวนานอยู่เหมือนกันนะฮะดังนั้นฮะใช้เวลายาวนานเวลาเราเล่นเกมเราก็ต้องจ้องคอมเวลานานด้วยเช่นกันใช่ไหมฮะดังนั้นฮะอย่าลืมถนอมสายตากันด้วยนะฮะแว่น OPHTUS ฮะช่วยในการกรองแสงสีฟ้าฮะไม่ว่าจะเป็นจอคอมจอมือถือเนี่ยที่ผมใส่อยู่เนี่ยทุกวันนี้ฮะมันก็เป็นแว่นกรองแสงเข้าใจไหมฮะคือเราจ้องคอมเป็นเวลานานอย่างนี้ไงฮะซึ่งแว่นอันนี้เนี่ยฮะใส่ควบคู่กับหูฟังเนี่ยฮะมันจะไม่เจ็บมันจะไม่บีบขมับอะไรเลยเพราะว่ามันมีความบางมากนะครับเพียงกระดาษ A4 เพียง3แผ่นเองแล้วก็มีความยืดหยุ่นสูงนะฮะตอนซื้อมาก็ไม่ต้องมางอเล่นโอเคป่ะแค่ผมแสดงให้เห็นเฉยๆว่ามันยืดหยุ่นมากนะเห็นป่ะบางๆซึ่งตัวที่ผมใส่เนี่ยฮะเป็นรุ่น Zero ฮะแล้วก็เป็นเลนส์พิเศษด้วยเป็นเลนส์ Retina X Amber ฮะมันจะออกเหลืองๆนิดนึงใส่สบายตายิ่งกว่าเดิมฮะซึ่งถ้าเกิดสมมติใครสนใจครับลิงก์อยู่ที่คำอธิบายใต้คลิปนะฮะพร้อมโค้ดส่วนลดพิเศษครับ โอเคฮะเรากลับมากันต่อฮะเมื่อกี้เราสั่งให้มัน craft ไอ้เจ้า 1K Storage เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมเห็นป่ะฮะมีความซับซ้อนเราทำให้มันอัตโนมัติได้เรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปฮะเราต้องทำให้มัน craft 4K อัตโนมัติฮะก็ไม่ได้ยากอะไรฮะมาตรงนี้ กดอย่างนี้อย่างนี้แล้วก็แวบแวบเสร็จแล้วนะฮะโอเคต่อไปก็ทำให้มันเป็น 16K ก็แบบนี้
อ่าฮะอ่าฮะ
เสร็จแล้วฮะแล้วก็ขั้นสุดท้ายฮะ 64K
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
แล้วเราก็เอามาใส่ในเครื่อง craft
อ่าฮะ
อย่างนี้นั่นเอง อย่างตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดสมมติเราอยากให้มัน craft 64K เนี่ยฮะลองดูซิมันจะขอโทษฮะถ้าเราอยากให้มัน craft 64K เนี่ยดูซิว่ามันขาดอุปกรณ์อะไรบ้างจิ้มเลยปิ้วขาดอะไรบ้างโอ้โห มันก็ขาดของค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ยโดยเฉพาะไอ้เจ้าพวก processor พวกนี้เห็นป่ะฮะคือมันแบบ มันทำให้อัตโนมัติไม่ได้หรอคือถ้ามันทำให้อัตโนมัติไม่ได้ผมก็จะอัตโนมือแบบนี้นั่นแหละฮะนี่ฮะผมขอแนะนำเครื่องแบบนี้เลยมันอาจจะมีความวุ่นวายนิดนึงแต่ก็แบบเอาเถอะฮะมันใช้งานได้ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะฮะทุบออกมาทุบทุบทุบขยะทุบทุบทุบฮะโอเคขั้นตอนแรกฮะเดี๋ยวผมจะให้มันทำ item ปริ้นซิลิคอนอัตโนมัติแล้วกันนะฮะวิธีการทำก็คือต้องยังไงนะใส่ แผ่นอันนี้แล้วก็ซิลิคอนอย่างนี้ใช่ไหมได้ไม่มีปัญหาโอเคผมจะให้มันวางกล่องแบบนี้นะฮะชั่วคราวชั่วคราวอนาคตเราจะทำให้มันดีกว่านี้ฮะแล้วก็วางแบบนี้วางเครื่องแบบนี้แล้วก็วางแบบนี้ หยุยวางแบบนี้แบบนี้ชั่วคราวนะข้างบนใส่แผ่นอันนี้เข้าไปอ่าฮะส่วนด้านข้างตรงนี้เนี่ยฮะเราจะต้องใส่ item ที่เรียกว่าซิลิคอนเข้าไปฮะซิลิคอนซิลิคอน ติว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 โอเคฮะเอาออกมาเลยแล้วก็เอามาใส่กล่องตรงนี้อ่าฮะแล้วก็ตั้งให้มันดูดออกจากกล่องแบบนี้โอเคฮะมันเข้ามาในกล่องเรียบร้อยต่อไปเราจะต้องใส่ไฟฟ้าให้มันฮะไฟฟ้าผมก็แปะบริเวณด้านหลังตรงนี้ป๊อกโอเคฮะแค่นี้แหละฮะมันก็จะทำงานให้เราอัตโนมัติโอเค คือมันช้าแต่มันก็แบบเรื่อยๆอ่ะเข้าใจไหมฮะแล้วมันก็ อ่ะตั้งให้มันดูดออกมาด้วยฮะผลผลิตปิ้วผลผลิตมันก็จะดูดออกมา ผลผลิตไม่ดูดออกมา ผลผลิตมันไม่ดูดออกมาทำไงอ่ะไอ้ยา ใช้ hopper ได้ปะอ่ะลองดูฮะว่าเราจะใช้ hopper ให้มันดูดผลผลิตออกมาได้ไหม ขอร้องเถอะ please ใช้ hopper ได้ไหมอ่ะคือถ้ามันใช้ hopper ดูดผลผลิตออกมาได้มันก็จะดีอ่ะวับผลผลิตไม่ดูดออกมาด้วยไอ้ยาทำไมนายไม่อัตโนมัติให้เราเลยอ่ะถ้ามันไม่ดูดอัตโนมัติไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวค่อยว่ากันคือมันไม่ดูดก็ช่างมันขยับมาอีกฮะวับอย่างนี้แบบนี้แล้วก็อย่างนี้อ่ะแล้วก็ต่อท่อแบบนี้แล้วก็แบบนี้ตึ๊บแบบนี้ชั่วคราวแล้วก็แบบนี้แล้วก็แบบนี้ ไอ้นี้แล้วก็อย่างนี้โอเคฮะก็คือ3ทิศแบบนี้นั่นแหละเราจะให้มัน craft อะไรใช่ไหมฮะเราจะให้มัน craft สีเหลืองอันนี้ฮะนี่ improve อันนี้วิธีการทำก็คือต้องใช้ raw improve processor redstone โอเคฮะ redstone เราต้องใส่ด้านข้างตรงนี้อ่ะ redstone ออกมา redstone ใส่เข้าไปชูแบบนี้ฮะแล้วเราก็ต้องใส่ไอ้เจ้าบ้านี้เข้าไปปึ๊บเอามาประมาณเท่านี้น่าจะพอฮะโอเคฮะใส่เข้าไปข้างบน
อ่าฮะ
แล้วก็สั่งให้มันดูดปิ้วปิ้วนะฮะตอนนี้ item ก็จะเข้ามาในนี้เรียบร้อยข้างล่างตรงนี้ให้เราใส่เป็นอะไรนะใส่เป็น print silicon ใช่ไหมฮะอ่ะก็เอาซิลิคอนยืมตรงนี้นิดนึงแบบนี้อ่ะแล้วก็ดูดซะแหวบมันก็จะเข้ามาในนี้อ่าฮะใส่ไฟฟ้าให้มันด้วยฮะเหมือนเดิม
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
ปิ้วและมันก็จะอัตโนมัติให้เราคือตรงนี้เนี่ยฮะมันสามารถแบบ item ซ้อนกันได้เรื่อยๆไงดังนั้นก็เดี๋ยวค่อยมาแบบเก็บเกี่ยวเอาเองแล้วกันเนาะอัตโนมือเนาะอัตโนมือเอาอีกทำอีกนะฮะเดี๋ยวตรงนี้เว้นเท่าไหร่2บล็อกใช่ไหมฮะ1 2ก็ชั่วคราวเหมือนเดิมฮะวาบเครื่องประสานเหมือนเดิม ฮะแบบนี้แบบนี้ แล้วก็แบบนี้ไอแบบนี้ แบบนี้ กว่าจะแปะได้แต่ละอย่างแบบนี้
อ่าฮะ
เราจะให้มันทำ basic processor ฮะก็เหมือนเดิมด้านขวาใส่เป็น redstone นะฮะเอา redstone ออกมาฮะปิ้ว redstone หมด
ขอ redstone หน่อยปิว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 
แล้วก็ basic processor ทำมาประมาณเท่าไหร่ดีฮะชุดหนึ่งปิ้วโอ้ของหมดโอเคตัว basic ฮะใส่เข้าไปแบบนี้อ่าฮะแล้วก็ตัวยืมนิดหนึ่งฮะเอา print silicon ใส่ไว้ข้างล่างแบบนี้สั่งให้มันดูดปิ้วปิ้วแล้วก็ปิ้วมันก็จะอัตโนมัติให้เราเอาไฟฟ้าแปะไฟฟ้าให้มันด้วยนะผมก็ขี้ลืม โอเคฮะมันก็จะอัตโนมัติให้เรา
เย่
เอาอีกฮะยังไม่จบฮะยังเหลืออีกปึ๊บปั๊บแป๊บหนึ่งนะฮะอ่าฮะแปะ แปะแบบนี้แบบนี้อีกนิดนึงอีกนิดนึงจะจบแล้วฮะอ่าฮะคือถามว่ามันมีกี่ชนิดเห็นป่ะฮะ1 2 3 4เห็นป่ะมันมีทั้งหมด4ชนิดเนี่ยมันมี5ชนิดเห็นป่ะตอนนี้เราก็ทำมาแบบเท่าไหร่อะ1 2 3 4เนี่ยมันยังไม่ครบไงโอเคเราต้องทำ advance ก็ใช้อะไรบ้างอ่ะ redstone เหมือนเดิมอ่ะไปเอา redstone มาใส่ฮะ redstone ปิ้ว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 แล้วก็ print silicon ใส่ข้างล่างเหมือนเดิมอ่าฮะแล้วก็ทำอันนี้มาสักประมาณเท่านี้โอเคฮะ ใส่เข้าไปข้างบนอ่าฮะแล้วก็แบบนี้โอเคครับใส่ไฟฟ้าให้มันเรียบร้อยอ่ะสั่งให้มันดูดออกมาปิ้วปิ้วมันเป็นวิธีชั่วคราวอะฮะมันก็เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดในคลิปนี้แล้วล่ะฮะโอเคฮะมันก็อัตโนมัติให้เราเรียบร้อยใช่ไหมฮะก็รอต่อไปฮะและเครื่องสุดท้ายฮะวับแล้วก็วับ วับ วับนี่ฮะอันสุดท้ายฮะก็คืออันนี้ต้องใช้ glowstone dust โอเคฮะเราไปเอา glowstone มาเยอะๆไร ก็เอา glowstone ใส่ด้านข้างตรงนี้ข้างบนใส่เป็น basic และข้างล่างก็ใส่เป็นซิลิคอนเหมือนเดิม
อะ
และหลังจากนั้นก็สั่งให้มันดูดดูดแล้วก็ดูดแบบนี้โอเคฮะ เอ๊ะอันนี้ทำไมมันไม่อ๋อลืมแปะไฟขอโทษฮะปักโอเคฮะอัตโนมัติเรียบร้อยโอเคครบถ้วน <laughs> โอเคฮะแล้วตอนนี้ฮะช่วงเวลาสุดท้ายฮะผมอยากให้มันทำไอ้ที่เก็บข้อมูล64บล็อกอันนี้นะฮะเราจะได้แบบมีที่เก็บข้อมูลได้เยอะๆนะฮะโอเคมาดูกันฮะว่ามันสามารถ craft ได้หรือเปล่าฮะตอนนี้ขาด Enriched Quartz ใช่ไหมฮะอ่ะไปเอามาใส่เพิ่มนิดนึงนะ Enriched Quartz อยู่นี่ปิ๊บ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 อ่ะใส่เข้าไปฮะแล้วก็ craft ใหม่อีกรอบนึง64ชวบชวบกด start จิ๊บนะฮะแล้วมันก็จะ craft ให้เราอัตโนมัติอย่างอะไรอ่ะ ไม่ยอมรับ item อีกอ่ะอ๋อมันมีของอยู่โอเคฮะรอแป๊บหนึ่งมันอาจจะแบบช้านิดนึงรอรอรออ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะโอ้โหกว่าจะได้แต่ละอัน <laughs> มันนานเหลือเกินคืออย่างน้อยมันก็ craft อัตโนมัติให้เราได้อะใช่ไหมฮะเนี่ย64มันก็แบบเนี่ยเหลืออีกเท่าไหร่อ่ะโอ้โหโอ้โหอีกตั้ง16กว่าชิ้นเนี่ยฮะแล้วมันใช้เวลาแบบโอ้โหหอยทากเป็นตะคริวอะฮะงั้นเดี๋ยวตรงนี้เนี่ยฮะรอแป๊บหนึ่งโอเคป่ะเดี๋ยวเราจะกลับมากันอีกรอบหนึ่งเพื่อเป็นการประหยัดเวลาเหมือนเดิมดีดนิ้วฮะ แล้วตอนนี้ฮะเรามี 64K เป็นที่เรียบร้อยฮะเรามาทำเลยละกันเราจะได้ happy ending กันฮะตอนนี้เราขาดmachine casing นะฮะอีกแล้วเหรอโอ้ขี้เกียจจังเลยอ่ะผมขอทำแบบทีละเยอะๆเลยได้ไหมเนี่ยฮะผมเบื่อมันมากเลยเนี่ยเอามันต้องใช้อะไรนะ steel shield เอ้ย steel sheet steel shield shield plate ไปผวนคำเฉยเลย คือผมก็รู้แหละฮะว่ามันสามารถแบบทำให้มันอัตโนมัติได้ แต่ว่าแบบเออนะขี้เกียจตอนนี้ก็อัตโนมือไปก่อนฮะอ่าฮะนี่ฮะทำมาทีเยอะๆเลยและเราก็ได้ 64K เป็นที่เรียบร้อย มันมี quest มีของรางวัลให้เรา มันมี quest มันมีอะไรรางวัลให้เราบ้างไหมเนี่ยฮะ โอเค ช่างมันแปะไปเลยฮะปึ๊บ และตอนนี้ที่เก็บข้อมูลของเราก็เยอะมากกว่าเดิมนะฮะ เราสามารถเก็บของทุกสิ่งทุกอย่างตรงนี้ได้แล้ว 64K เยอะขนาดไหน 64K ก็ 64,000 ชิ้นนะฮะ โอ้โห มันเขาเรียกไง มันประหยัดพื้นที่ไหม มันประหยัดพื้นที่นะฮะ แล้วก็มีราคาแพงมากด้วย เดี๋ยวอนาคตเราจะทำคอมของเราให้ใหญ่กว่านี้ฮะ แต่อย่างน้อยในคลิปนี้ฮะ มันก็ craft ของให้เราอัตโนมัติได้แล้วอะโอเคป่ะ อนาคตเราก็สามารถวางไอ้เจ้า crafter เพิ่มเติมได้ แล้วเราก็ให้มัน craft ของให้เราอัตโนมัติเพิ่มเติมได้ โอเคป่ะฮะ แต่ไงก็ตามฮะ คลิปนี้ครับ แหม น่าจะได้เวลาสมควรแล้วนะฮะ ผมขอกลับปิดคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเลยละกัน ขอบคุณที่ตามชมฮะสำหรับวันนี้สวัสดีฮะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กด sub กันด้วยนะฮะ แล้วเราจะมาเจอกันใหม่ในภายคลิปหน้าครับ bye ตอนนี้มันมี Sky Bees เวอร์ชันใหม่แล้วฮะ เดี๋ยวคลิปถัดไปฮะ เราจะมาอัปเดตกันฮะ ถ้าคลิปใหม่ออกแล้วกดตรงนั้นได้เลยสำหรับวันนี้ สวัสดีฮะ บ๊ายบาย